สวัสดีครับ ผมนายวุฒิพร แซ่ลิ้ม วันนี้เราจะมานำเสนอวิจัยหรือว่าโครงงานของเรานะครับ เกี่ยวกับ Real Time Premier League Score Display นะครับ ก็จะเป็นโปรเจกต์ของเราในรายวิชานี้นะครับ ส่วน Real Time Premier League Score เนี่ยคืออะไรก็คือเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับผลบอลผลการทำประตูของแต่ละทีมในพรีเมียร์ลีกครับงั้นเราไม่รอช้าก็ไปเริ่มที่วัตถุประสงค์กันนะครับ วัตถุประสงค์ที่ผมจัดทำเว็บไซต์นี้ขึ้นมาก็เพื่อจะได้ทราบข่าวสารเกี่ยวกับผลบอลของพรีเมียร์ลีกแบบเรียลไทม์ครับผมทราบถึงสถิติทราบถึงทีมว่าทีมนี้ตัวไหนลงหรือว่าทราบถึงการแข่งขันเพื่อให้ผู้ติดตามเนี่ยผู้ที่ใช้งานเนี่ยก็ได้ติดตามการแข่งขันได้อย่างสะดวกนะครับงั้นก็ไปที่กลุ่มเป้าหมายดีกว่า กลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็จะเป็น คือคนที่ชอบดูบอลแต่ไม่มีเวลาว่างมาดูนะครับ ส่วนที่มาและกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็คือเหมือนผมเนี่ยเป็นคนชอบดูบอลมากแต่บางครั้งมันก็ไม่ว่างแต่อยากทราบผลบอลเนี่ยก็เลยต้องหาแอปหาเว็บมาติดเครื่องนะครับ เพื่อจะได้หมดปัญหาเวลาไม่ว่างนะครับ ส่วนฟีเจอร์หลักๆเนี่ยครับก็จะเป็นแสดงผลบอลแบบเรียลไทม์เว็บไซต์เราก็จะเรียลไทม์แต่ไม่ขนาดนั้นนะครับ ก็จะเป็น 30 วินาทีถึง 1 นาทีนะครับ ผลบอลก็จะเด้งขึ้นมา รายละเอียดทีมเนี่ยก็จะแจ้งให้ทราบแน่นอนว่าผู้เล่นคนนี้ลงแข่งขันในวันนี้หรือเปล่า แล้วก็เรายังมีผู้ทำประตูสูงสุด และผู้ทำแอสซิสต์สูงสุดด้วยนะครับงั้นเราไปดูเว็บไซต์ของเรากันดีกว่านะครับ นี่ไงครับผมเว็บไซต์ของเรา Real Time Premier League Score Display นะนี่คือหน้าเว็บไซต์ของเรานะเลื่อนได้เลยนะนี่ก็จะเป็นตารางพรีเมียร์ลีกการแข่งขันเลยนะครับ สัปดาห์ล่าสุดก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 24 เราก็สามารถดูได้เลยว่า ทีมนี้ยิงทีมนี้ไปเท่าไหร่ ทีมนี้โดนทีมนี้ไปเท่าไหร่นะครับ เวลาแข่งจริงเนี่ยก็จะขึ้นตัวเลขบอก แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นนาทีบอกนะครับนี่ก็จะเป็นสกอร์บอกว่าทีมนี้โดนไปเท่าไหร่ครับ ส่วนเลื่อนลงมาอีกก็จะเป็น Top Player นะครับ ก็คือผู้ทำประตูสูงสุดของพรีเมียร์ลีกนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะทำไป 21 ประตู เล่นไป 23 นัด แล้วก็แอสซิสต์นะครับทำไป 13 แอสซิสต์เลย แล้วนี่ก็จะเป็นทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ครับผม ในแต่ละทีมเนี่ยก็จะมีตำแหน่งที่โดดเด่นในแต่ละสัปดาห์ เขาก็จะเอามา mix กันให้เป็นทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของพรีเมียร์ลีกครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะดูสัปดาห์ไหนอะไรยังไงนะครับ ก็เรามาดูทีเด็ดของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตารางการแข่งขันนะครับ ไม่ใช่สิ ตารางคะแนนนะครับ คลิกเลย นี่ก็จะเป็นตารางคะแนนนะครับ เราก็สามารถดูได้ว่าทีมนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่ ทีมนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละหน้าตางั้นเราไปสู่สไลด์ของเราต่อนะครับ และก็กลับมาแล้วนะครับ ผู้จัดทำก็คือผมนายวุฒิพร แซ่ลิ้ม รหัสนักศึกษา 67107458 นะครับ เป็นคนจัดทำเว็บไซต์นี้ขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบายสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอล แล้วก็อยากทราบผลสกอร์แต่ไม่มีเวลาดูอะไรเนี่ย ก็สำหรับวันนี้เราก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ